ประเสริฐขอให้บังเกิดความสุขความเจริญมีเสน่ห์เมตตามหานิยมบังเกิดโชคลาภความร่ำรวยความโชคดีนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ปัจฉิมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหุสิกาเต
อ่ะ ได้ละไปว่าไปเลย ย่างมาหาตัว เอาครับสวัสดีครับ
เตตุมเหอนุรักขันตุอารุภะเยนะสุเขนะจะวิรูปะเทหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมทัปยาวุเตหิเมเมตัง
สวัสดีครับ ครับผมก็ สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านเนาะครับผม มื้อนี้ก็พามาเบิ่ง
เมตังกันหาภูตมาเกหิจา
บวงสรวงอาจารย์ต้อมใหญ่เนาะครับบวงสรวงใหญ่เนาะครับ
อปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตัง
ครับเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟซี ครับคนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
เมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโก
ช่องโชคพารวยนะครับเด้อ ครับผมเดี๋ยวตามไปชมพร้อมๆกันนะครับ
มามังจตุปะโทหิงสีมามังหิงสีพหุปะโท สัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจักเกวราสัพเพปตานิปัสสันตุมาจินจิปาปมาคมาอปมาโนพุทโธอปมาโนธัมโมอปมาโนสังโฆปมานาวันตานิสิริงสปานิอหิวิชิกาสตปที อุณนานาภีสารภูมูสิกากตาเมรคากตาเมปริตาปฏิกมันตุภูตานิโสหังนะโม โพธิสโตนะโมอาคันติมายาอิติภควาสาธุสาธุสาธุสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพะโส ลำดับต่อไป จะเป็นการถวายเครื่องสักการะ บวงสรวงบูชาองค์เทพเทวา
นะครับว่า ขณะนี้อาจารย์ต้อมกำลังจะ จุดธูปนะครับกำลังจะจุดจุดธูปเสี่ยงทายนะครับ
ณ บัดนี้ จะเป็นการถวายเครื่องบวงสรวงสักการะแก่เทพเทวาทั้งหลายขอเรียนเชิญเหล่าลูกธรรมของอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุได้ตั้งอกตั้งใจน้อมจิตน้อมใจกล่าวคำถวายตามข้าพเจ้าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมเมชยมังคลัง พระภูมิเทวานัง นาคาเทวานัง ทูปะทีปะจะปุผัง สักการะวันทานัง สูปพยัญชนะสัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง สปริวารัง อุทกังวรัง อุชุปะระกะระนัง อาคัจฉันตุ ปริภูมิชันตุ สัพพทาติ หิตายะสุขายะ สันติอุเทวานัง พรหมานัง อินทริยัง อาคันตุกะเทวตา พฤกษเทวา ลุกขเทวัง มุนิวรวจนัง ปิตมาตา ธรณีคงคานัง เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลกด้วยในวันนี้เป็นสุภวาระติถีอันเป็นมงคลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุจะได้พร้อมใจกันถวายเครื่องสักการะบวงสรวงที่ตั้งอยู่ต่อหน้านี้ เพื่อเป็นการสักการะบูชาคุณองค์เทพเทวาทั้งหลายณที่ประดิษฐานณสถานปฏิบัติธรรมปู่ผ้าขาวนาคราชแห่งนี้ณโอกาสนี้อันเป็นมงคลยิ่งข้าพเจ้าทั้งหลายได้จัดเครื่องบวงสรวงเป็นเทวดาพีไว้แล้วมีบายสีดอกไม้ธูปเทียนผลไม้หลายหลากน้ำหวานหลากสีขนมมงคลหมากพลูบุหรี่พร้อมเครื่องสักการะวันทาทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อเป็นการสักการะวันทาจึงขออัญเชิญเทพเทวดาทั้งหลายมีพระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระหลักพระหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่องค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาองค์พญาอนันตนาคราชองค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์พญาเกศแก้วนาคราชองค์พญาพ่อปู่นาขาวนาคราชและเทวานาคราชทุกๆพระองค์พ่อปู่ผ้าขาวพ่อปู่ผ้าแดงหลวงปู่หน่อยหลวงปู่ยุ่นยานกิตกุลแหลงเทวดาทั้งหลายที่ได้อัญเชิญมาแล้วนี้ตั้งแต่ต้นจงเสด็จมารับเครื่องบวงสรวงที่ได้จัดถวายไว้นี้แล้วด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุด้วยบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นมิ่งมงคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยพรานุภาพแห่งกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำแล้วในครั้งนี้ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์เทพเทวาทั้งหลายขอท่านจงรับและอนุโมทนาบุญขอให้ท่านทั้งหลายจงโปรดได้ประทานเนรมิตและปลุกเสกเครื่องบวงสรวงเหล่านี้ ให้กลายเป็นอาหารทิพย์และกลายเป็นโอสถทิพย์กลายเป็นสัพพยาทิพย์เพื่อจะได้แจกจ่ายกันกินให้ทั่วทั่วเพื่อจะได้ให้เป็นทานแบ่งปันกันบริโภคเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บอายุวัฒนะและประกอบด้วยช่วยให้มีสติปัญญาดีมีโชคมีลาภนานาประการขอพระองค์ท่านทั้งหลายได้โปรดประทานโอสถสัพพยาทิพย์และอาหารทิพย์ทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นทานแก่พวกข้าพเจ้า ด้วยสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลายบังเกิดความสุขเกษมสารประสบแต่สรรพสิ่งมิ่งมงคลตลอดกาลนานทุกเมื่อเทอญ
สาธุไสยบารมีมหามงคลเตโชกัสสะตาวาปัญญาบารมีมหาทานบารมีเอวสนะกายาสุบรปโนบารมีเทวสังครยตังบารมีอุกะสัพพตวามหาบารมีจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านเอเทวารนังกัสสะพุตวาบรหานาชาริติเงินและนองทองและมาเป็นมหามงคลเวรีมงคลอิทธิกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังให้เกิดปัญญาแก่ทุกคนทุกท่านให้เจริญรุ่งเรืองเมี่ยงมีสีสุขคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจหมายทุกประการเถิด
สาธุสาธุสาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวเบิกแม่พระธรณีเพื่อขอโชคขอราภให้แก่ญาติโยมทุกท่านให้แก่ญาติธรรมทุกท่านที่มาร่วมถวายเครื่องสักการะในครั้งนี้ ขอเชิญนางรำทุกท่านได้จุดธูปบูชาพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดดอก ได้มาแต่ใส่ ถวาย ห้องอย่างเงี้ยครับ ตามมัน
เอาไว้
นับยังล่ะ นับยัง ฝึกยังโมลา ฝึกไว้ท่องไว้ ได้ได้
ได้แล้ว ตัวไหนอาจารย์
ฮะ ไม่เห็นเลย
งวดหก
สร้างแล้วเด้อ
ศูนย์แล้ว
แล้วนะคะ ครับมื้อนี้ก็เข้ามาชมมาชมคลิปไปพร้อมๆกันเนาะครับว่าอ่า มื้อนี้ก็เป็นมื้อบวงสรวงใหญ่ของอาจารย์ต้อมเนาะครับผม ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแหน่เด้อครับเด้อ
ศูนย์นะครับเนาะศูนย์แน่นอนแหละครับผม
เห็นเป็นตัวไหนเบิกครับ
ดูด้วยสายตา
ศูนย์ก่อนแล้วนะครับ ศูนย์ ผลส้มสองศูนย์เอาครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ขึ้นมานะครับจะได้พา รูปธรรมได้กล่าวเบิกแม่ธรณีเพื่อขอพรเปิดโชคเปิดราบเป็นลำดับต่อไป
ศูนย์สองตรงกับสมโอเลยได้นี่ อ่าตรงกับสมโอเลย สมโอกับสองศูนย์
ส้มโอก็สองศูนย์อยู่ทูบเห็นสองกับศูนย์แล้วนะครับ
อ่า
อ่า
ตรงกันแล้วครับผมสอง
สอง
ลูกธรรม
ศูนย์ศูนย์สองมาแล้วนะครับผม
ยกขันธรรมขึ้นเด้อ
ครับ ครับสวัสดี เอฟ ซี สองท่านเนาะครับผมก็มารับชมไปพร้อมๆกันเนาะครับ
ลำดับต่อไปจะเป็นการเบิกแม่พ่อเบิกแม่พระธรณีขอโชคขอราภ ให้ทุกท่านกล่าวนโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตังปวัตตันติ มาระเสนา ปฏิฐาตุง อาสักกโพนโต ปรายิงสุ ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนาปราชิตา นิโสนิสังปรายันติ วิทังเสนติอเสสตู นะโมพุทธายะ เมกะมะอุ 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 สาธุสาธุสาธุแม่จ๋าแม่พระธรณีเจ้าขาแม่อยู่หรือยังอยู่แล้วเจ้าค่ะสังขาตังสุขโตโลกวิทูแม่จ๋าจงลงมาช่วยอุ้มชูลูกด้วยเถิดขอแม่จงเมตตากรุณามุทิตาเปิดทางแสงสว่างบารมีทรัพย์ทางโลกและทางธรรมแก่ลูกแม่ด้วยเถิดจ้า แม่พระธรณีผู้เป็นใหญ่ขอเชิญแม่ขึ้นมาบีบมวยผมเป็นน้ำนม แม่พระคงคาเย็นช่ำทิพมงคลมาเปิดทางแห่งธรณีเปิดทรัพย์บาดาลให้ลูกมีทรัพย์ในดินมีสินในน้ำมีดวงแก้วดวงธรรมอันวิเศษลูกนึกคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาศัตรูหมู่มารจงแพ้ภัยตนแม่พระเพิงแม่พระพายโปรดเมตตากรุณาเปิดทรัพย์บนนภากาศ ให้แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาดังสายฝนตลอดกาลช่วยขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยอุปสรรคทั้งหลายออกไปให้หมดสิ้นขอพระแม่โพสพเปิดโภคทรัพย์มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์แก่ลูกของแม่ด้วยเถิด ขอคำอธิษฐานนี้จงสำเร็จด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพไม่ว่าลูกจะทำสิ่งใดกิจการงานใด ค้าขายออนไลน์อาศัยอยู่ในภูมิสถานแห่งนี้ขอแม่จงช่วยอวยพรชัยให้สำเร็จมงคลชัยทุกประการด้วยเถิด สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภารปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภารปตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปารปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอนันตังธัมมังจักวารังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหนตุสาธุสาธุสาธุ การประกอบพิธีบวงสรวงบูชาองค์เทพเทวาก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ต้อมดวงธรรมบรรลุได้ให้ศีลให้ธรรมแก่ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติสืบต่อไป
สิทธิปัญญา มหาปัญโยพุทธบารมีสัมปันโนโลเก ในการกิจธรรมวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดียามดีก็คือความพร้อมทำทุกกิริยาทุกมงคลขอให้เราประกอบด้วยสติและปัญญาทำสิ่งดีงามที่ไม่เบียดเบียน มีความน้อมจิตน้อมใจ น้อมกายวาจา น้อมจิตน้อมคุณธรรมเพื่อสำเร็จผลในการประกอบจิตต่างๆทำสิ่งใดก็ขอให้มีจิตใจมุ่งมั่นหมั่นเพียรและก็หมั่นศึกษาหาความรู้ให้มีประโยชน์ต่อส่วนตัวและตัวอื่นและบุคคลทั้งอื่นก็ขอให้ มีความคิดเมตตากรุณามุทิตาต่อสรรพสัตว์โลกทั้งหลายมีความน้อมจิตน้อมใจและลึกถึงคุณงามความดีที่ได้สะสมมาแล้วก็ขอฝากไว้ก็คือห้าอินทรีย์ประกอบไปด้วยหนึ่งมีความศรัทธาสองคือความวิริยะความอดทนในการภาคเพียรทำกิจการต่างๆในการทำวาระต่างๆอันที่สามก็ขอให้หมั่นฝึกปฏิบัติ คือกรรมฐานฝึกสมาธิอันที่สี่ก็คือให้เจริญสติทำสิ่งใดให้มีสติประกอบชอบด้วยคุณงามความดีคิดก่อนทำสิ่งดีถึงกระทำสิ่งไม่ดีก็ไม่ทำแล้วอันที่ห้าก็คือปัญญาปัญญาบารมีสัมปันโนโลเกปัญญาจะประกอบชอบทำสิ่งใดแล้วก็เจริญรุ่งเรืองมีความ งอกงามสมบูรณ์ทุกสิ่ง